Test เมื่อเช้าสองขีด <laughs> แล้วไปไหนก็พกไปด้วย ตลกไหมเออมันอุ่นใจอ่ะ
ใจ
ตัวอ่อนก็ใช้ได้ เยื่อบุก็โอเค
อรุณสวัสดิ์นะคะแม่แม่ Day สิบนะคะ ก็ประมาณตีห้าครึ่ง test ปัสสาวะกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้คุณหมอนัดให้เจาะเลือดนะคะ เป็นครั้งที่สองนะคะ เจาะเลือดครั้งแรกตอน Day เจ็ด แล้วก็ Day สิบ follow ค่าคาดหวังวันนี้นะคะ เอช ซี จี ต้องขึ้นเกินร้อย เพราะว่า Day เจ็ด นี้เราได้ เอช ซี จี ประมาณ ห้าสิบสาม วันนี้ต้องเป็นตัวเลข หนึ่งร้อย up เดี๋ยวเรามาดูชุดทดสอบตั้งครรภ์กันก่อนนะคะ ว่าวันนี้ขีด test เนี่ยมันจะเข้มเท่ากับขีด control หรือยังนะคะก็เห็นเห็นขีดเข้มประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอามาวางเรียงกัน อันนี้เป็น day หก day เจ็ด day แปด day เก้า day สิบ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ day แปด day เก้า day สิบ เนี่ยมันเข้มเท่ากันแล้วอะ day แปดก็ไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่า day เก้ากับ day สิบ เนี่ยคือมันเท่าแล้ว ก็จะไม่ไม่ test ต่อแล้วค่ะ เพราะว่ามันมัน maximum ของมันแล้ว ขอกินโปรตีนหน่อยนะคะ ก่อนไป จี เอฟ ซี ไป จี เอฟ ซี กันค่ะ
ชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ วัดความดันนะคะ ตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งเจาะเลือดก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอผล แล้วก็พบคุณหมอค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ดูดเลือดไปอีกแล้ว เราเจาะไปเมื่อสามวันที่แล้วตอน day เจ็ด ตอนนี้สองวันเนี่ย เอช ซี จี มันต้อง double ตอนนั้นห้าสิบสาม ถ้าผ่านไปสองวันมันก็ต้องขึ้น
วันนี้ควรจะเป็นเท่าไหร่
ร้อยกว่า ตัวเลขมันต้องอยู่เป็นไปตามเกณฑ์ของอายุครรภ์ก็คืออายุครรภ์มากตัวเลขก็ต้องขึ้น
อืม
ซึ่งการขึ้นเนี่ยสองวันมันต้อง double มันถึงจะเป็นการตั้งครรภ์ที่เขาเรียกว่ามีพัฒนาการที่ดีมาแล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปิที่ถูกและดี ส่วนสามีดื่มกาแฟดำมื้อเช้าที่ถูกและดีค่ะ เพราะว่าวันนี้มาที่ จี เอฟ ซี มาเจาะเลือด เนี่ยเจาะไปแล้ว แล้วก็รอผลหนึ่งชั่วโมง ก็เลยมาทานเป็นมื้อเช้าเก้าโมง เมื่อกี้นาฬิกาปลุกแล้ว ข้าวคลุกกะปิได้อยู่นะเบาๆ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้มคั้นสด เดี๋ยวขอกินกินยาก่อน วิตามินโอวาออเฟอร์ติไนออยล์สองเม็ด test เมื่อเช้าสองขีด
วันละกี่ที
จะ test จนถึงวันที่สิบคือ day สิบวันนี้แหละ แล้วก็ไม่ test แล้ว test ตั้งแต่ day หกอ่ะ เพราะว่าเจาะเลือดแล้วก็ไม่ test ละ แล้วไปไหนก็พกไปด้วย ตลกไหมเออมันอุ่นใจอ่ะ
ใจ
ก็ต้องพกไปทุกที่อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอกินยาก่อนเก้าโมงเนี่ย เหลือยาแค่นี้แล้วค่ะ ที่มันเป็นโปรเจสเตอโรนกับเอสโตรเจนอ่ะ เนี่ยเหลือเม็ดเดียวแล้ว ก็จะต้องดูว่าวันนี้เดี๋ยวคุณหมอจะให้ยาอะไรเพิ่มเนี่ยเหลือแค่นี้แล้วค่ะ พูดง่ายๆว่าหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นอ่ะ ห่างกันประมาณแปดชั่วโมงเรากินร่วมกับวิตามินโอวาออได้เลย อันนี้ท้องแล้วนะ ก็ยังทานอยู่นะคะ โปรตีนไอออยล์สองเม็ดน้ำมันดีนี่ยังต้องทานนะ ยิ่งตอนท้องยิ่งต้องทานเลย สมองของเด็กอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาจากน้ำมันเลยนะ มาจากไขมันเลยนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำมันดี ไขมันดีให้ลูกด้วย ก็เริ่มทานนอกบ้านได้บ้างแล้ว แต่ว่าเมนูก็ยังคงแบบอ่อนๆอ่ะ เดี๋ยวผลเลือดออกจะอัปเดตตัวเลขโอเคไหมคะ ขอกินก่อน
วันนี้มีอาการอะไร
ยังไม่ค่อยมี
ยังไม่มีอาการอะไรมีอืดแน่นท้องอะไรไหมครับ
ที่แตกต่าง แน่นท้องไม่ค่ะ แต่ว่าคือก็คือง่วงๆตอนกลางวันกับปวดปัสสาวะบ่อยแค่นี้นะคะ
ตอนนั้นเจาะวันที่
เป็น day เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดตอนเย็น อันนี้ขึ้นมา เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า
มันพอไหวไหมคะหมอ
ได้อยู่นะครับ เพราะว่าคือมันมีสามประเด็นแหละว่าคืออันที่หนึ่งเราเจาะตอนเช้า ตอนนั้นเจาะตอนเย็น อันที่สองคือเป็นขาขึ้น อันนี้คือสบายใจได้อย่างหนึ่ง
ค่ะ
และอันที่สามคือที่บอกว่ามันจะ double ส่วนใหญ่ของคนประมาณสองในสามจะมีหนึ่งในสามที่อาจจะไม่ขึ้น double สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราห้าสิบเนี่ยถ้าเมื่อวานเจาะตอนเย็นถ้าขึ้นมาร้อยก็คืออยู่ในสองในสามแต่ว่าถ้ามันขึ้นไม่ถึงเพราะตอนเช้านี้มันควรจะขึ้นเกินร้อยอันนี้ไม่ถึงก็อาจจะอยู่ในหนึ่งในสามได้แต่ว่าถ้าดีก็คือน่าจะมา
ค่ะ
follow อีกสักทีหนึ่ง
ค่ะ follow
ว่ามันขึ้นเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเกินร้อยก็จะสบายใจเพราะฉะนั้นน่าจะดูอีกสักทีหนึ่งดูว่ามันยังขึ้นได้ดีอยู่เพราะอย่างอื่นก็ไม่ได้มีเหตุอะไรเนื่องจากว่าตัวอ่อนก็ใช้ได้เยื่อบุก็โอเคก็ต้องขึ้นกับพลังงานของเขาละว่าเขาจะสามารถแบ่งเซลล์ผลิตฮอร์โมนใดๆได้ดีตามเกณฑ์หรือเปล่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับ
น้ำหัวปลีผสมอินทผลัมแล้วก็พรุนนะคะ สดชื่น รสชาติดีสดชื่น แล้วก็ดูซีรีส์วนไป อาเรลโปรไบโอติกคนละหนึ่งซองนะคะ